หมอเหรียญทองจับเด็กอายุ สิบสี่ แอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำตบหน้าเรียกค่าปรับ ห้าพัน ให้แก้ผ้าเดินออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นางสาวกัลยาแม่ของเด็กชายดนัยเทพอายุ สิบสี่ ปีพาลูกชายเข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลหลังเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกวรวุฒิเกตแก้วรองสารวัตรสน.ทุ่งสองห้องว่าถูกผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะทำร้ายร่างกายในโรงพยาบาลถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเด็กชายดนัยเทพกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา สี่ทุ่มขณะที่ตนเองได้ไปเฝ้าภรรยาที่ตั้งครรภ์ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้แอบสูบบุหรี่ภายในอาคารห้องน้ำชั้นที่หนึ่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จและเปิดประตูออกมาจากห้องน้ำได้มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประมาณ เจ็ดถึงแปด คนมายืนรออยู่จากนั้นได้นำตัวตนมาที่ห้องโถงและบอกให้ตนชำระค่าปรับจำนวน ห้าพัน บาท จากความผิดที่ตนเองสูบบุหรี่ในห้องน้ำจากนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้หญิงน่าจะเป็นหัวหน้าได้ยึดโทรศัพท์ ไอโฟน หก เอส สีเทาของตนไปเก็บไว้ที่เคาน์เตอร์การเงินของโรงพยาบาลและได้มีการพูดคุยกันที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งหน้าเคาน์เตอร์การเงินต่อมาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เป็นผู้หญิงได้มีการพูดคุยโทรศัพท์และได้บอกตนให้รอผอ.โรงพยาบาลที่บริเวณดังกล่าวสักพักได้มีชายสูงวัยใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวกางเกงขาสั้นทราบภายหลังคือนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลเดินเข้ามาทางประตูตรงห้องฉุกเฉินเดินตรงเข้ามาที่ตนเองจากนั้นชายคนดังกล่าวได้ถามว่ามึงสูบบุหรี่ในนี้ได้ไง หลังจากสิ้นคำถามชายคนดังกล่าวก็ตบมาที่บริเวณใบหน้าของเด็กชายดนัยเทพหนึ่งครั้งจากนั้นชายคนดังกล่าวก็ตบมาที่บริเวณใบหน้าอีกสามครั้งจากนั้นก็นำตัวออกจากโรงพยาบาลซึ่งขณะนั้นตนกำลังร้องไห้อยู่ชายคนดังกล่าวก็ตะโกนถามว่ามึงจะร้องทำไมและชายคนดังกล่าวก็ได้เตะมาที่บริเวณหน้าอีกสองทีและแทงเข่ามาที่ทางคิ้วซ้ายของเด็กชายดนัยเทพเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บจึงได้พยายามขอโทษชายคนดังกล่าวซึ่งขณะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลยืนอยู่ชายคนดังกล่าวจึงบังคับให้ถอดเสื้อและกางเกงเปลือยกายและปล่อยให้เดินออกมาจากโรงพยาบาลบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินเดินเปลือยกายออกมาที่ปากซอยแจ้งวัฒนะ สิบสอง จนกระทั่งได้ขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี พลเมืองดีจึงได้ให้ยืมโทรศัพท์ติดต่อญาติให้มารับและมาแจ้งความด้านนางสาวกัลยากล่าวว่าตนยอมรับในความผิดที่ลูกชายสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลและยอมรับที่จะต้องถูกปรับเงินแต่มาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ถือว่าทำเกินกว่าเหตุยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดโดยหลังจากนี้จะพาลูกชายเข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลวชิระส่งผลตรวจให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีเบื้องต้นร้อยตำรวจเอกวรวุฒิได้รับแจ้งความไว้แล้วจึงได้สอบปากคำผู้เสียหายจัดทำภาพถ่ายบาดแผลส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนสอบข้อเท็จจริงต่อไปผู้สื่อข่าวได้มีการนำภาพของนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลให้กับเด็กชายดนัยเทพดูโดยทางเด็กชายดนัยเทพได้ยืนยันว่าบุคคลในรูปเป็นคนที่ทำร้ายตนจริง
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อวานดูข่าวเขาบอกมีหมอเจ้าของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะ นะครับใช้มือตบหลายครั้งนะครับ นะกับเด็กอายุสิบสี่ นะครับซึ่งเมียเขาไป รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าไปสูบบุหรี่ในโรงโรงพยาบาล นะครับและไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ ห้าพัน บาทก็เลยโดนตบนะและบังคับให้แก้ผ้าและบังคับให้เดินออกจากโรงพยาบาลไปแล้วก็หลังจากนี้ก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับผมดูข่าวแล้วตกใจนะครับในบ้านเมืองเราเนี่ยมีขื่อมีแปนะครับ นะเราไม่สามารถไปใช้ศาลเตี้ยกับใครได้ถ้าใครทำผิดคุณก็ต้องดำเนินคดีไป นะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับหรืออะไรทำผิดกฎหมายก็พาไปส่งโรงพักตำรวจเขาก็ดำเนินคดีใช้ศาลยุติธรรมไม่ควรใช้ศาลเตี้ย นะถ้าเราไม่พอใจใครแล้วเราคิดว่าเราเป็นหมอหรือเป็นหรือเป็นทหารหรือเป็นคนที่ มีฐานะทางสังคมที่เหนือเหนือเหนือกว่าเนี่ยแล้วใช้วิธีการตบตีแบบนี้เป็นการใช้ความรุนแรงและเป็นการใช้ศาลเตี้ยเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ฝากพนักงานสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยเพราะว่าการไปตบไปตีเขาเนี่ยมันมันเรื่องร้ายแรงนะ นะครับไม่ใช่เราอยากจะทำร้ายร่างกายใครเราก็ทำได้ไม่ใช่นะ แล้วก็มีหลายคนบางคนก็เป็นอดีตตำรวจบ้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างก็ไปแนะนำวิธีการดักตีเขาบ้างนะทำผิดแล้วทำยังไงตำรวจจับไม่ได้บ้างผมว่าบ้านเมืองมันจะบ้ากันไปใหญ่แล้วนะครับ ผมว่ามันจะบ้าไปใหญ่แล้วครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันนะ แสดงความคิดเห็น กดไลค์กดแชร์กันด้วยว่าบ้านเมืองจะไปกันใหญ่แล้วอ่ะใครเห็นต่างไม่พอใจก็เดี๋ยวไปดักตีถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวฝึกให้สอนวิธีการดักตีดักตบนะพอทำผิดแล้วสอนวิธีการ ให้ตำรวจจับไม่ได้และยิ่งบางคนก็เป็นอดีตตำรวจตำรวจอะไรเนี่ยผมว่าต้องระมัดระวังคำพูดนะ เพราะการคุณที่เป็นบุคคลมีชื่อเสียงมีคนติดตามหลายแสนเนี่ย แล้วคุณไปพูดไปชวนคนก็มาดักตีดักทำร้ายคนเนี่ยนะมันไม่ได้มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ก็ก็ฝากด้วยว่าอย่าใช้ศาลเตี้ย นะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ต้องดูแลด้วยนะครับอย่าปล่อยให้ใครใช้วิธีการป่าเถื่อนแบบนี้ผ่านโซเชียล นะครับไม่ว่าจะเป็นหมออ่าหมอทหาร อดีตตำรวจหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะ นะครับก็ฝากไว้ถ้าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยจุกรูจุกรู
Music.